ถือว่า
นี่เจ็ดสูงบ่
ห่วยห้างครับบ่
นี่เจ็ดสูงอ่ะ
เฮ้ โอ้ปลาดุกพี่น้องโอ้ปลาดุก
น้ำน้ำพี่น้อง
โอ้
คักเติบสตอรี่
สวัสดีครับผม <laughs> มาครับผม มาพอทีมงานแล้วครับอยู่บ้านแล้วครับผม วันนี้มากันสามคนครับ มันเซียนแบนแล้วก็เซียนโอมครับผม วันนี้ เอ้ยอันนี้รายการใหม่เด้นี่ ลืมบอกลืมบอกอันนี้รายการใหม่นี่ครับผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เป็นคักเติบสตอรี่คุณเด้ คักเติบคักเติบอะคือต้องคักเติบอะ วันนี้มากันสามคนครับผม ฝนตกครับอีกซุ่มหนึ่งก็อยู่ในบ้านครับ เมาครับมาบ่ได้
ใส่
ได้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 อยู่
จะมาเท่านั้นตัวเฮา
ตัวน้อยอะนะ มันสิคู่เขียววะล่ะ
โอ้ผัดเผ็ดใส่เครื่องให้หลายๆลองเบิ่ง
ก็ต้มต้มใส่น้ำหลายๆซดน้ำเอา
สับใส่โครงไก่จักหน่อย นั่นแหละเขาเอิ้นผัดเอียนไม่เอียนบ่
เอียนหยังเอียนลุงเฮ็ด
ถ้ามีเอียนก็เอิ้นผัดเอียน มันใส่ปลาดุกก็เอิ้นผัดปลาดุก
ต้มสมไว้ตั้งหาก
ไปไป
เอาวันนี้สตาร์ทรถท้ายคลิป
เฮ้ยเกิดได้ปลาคอโซโล่ไหม
ภารกิจวันนี้มาไต่ปลาครับผม ก็สิได้บ่ได้ดอก แต่ว่าตอนนี้ได้แล้วครับเอียนน้อยตัวหนึง
เอิ้นว่าปุ๊ก
เขาว่าโฟกว่า มามืดๆครับโอ้ย ถ้าอยู่ฝนออยลงก็เลยได้ออกมาครับ
เมื่อไหร่
คือว่า
บล็อกนี่เลยแม่นบ่แม่นบอกว่า
เฮ้ย
นี่เด้
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่น้ำน้ำบ่ไหลหรอก
บอกว่าไหล
น้ำบ่เพิ่นตันท่อไว้
ลงเดียว
แหแหโอ้ยน้ำคือนิ่งแท้
มันอันโว้สันห้วยไปด้วย
บ่คือดอกบอกนี่
เอาหยังมาไหล
คันน้ำไหลจักหน่อยคืออยู่
โดงเขาว่าขึ้นมาหน่อยเลย
ไปไปบล็อกหน้าโอ้เสียงน้ำไหลแรงทางนั้น
โอ้น้ำบ่ได้เลย เดี๋ยวว่าน้ำไฟหล่นเด้อ มาเว้นบ่หล่น
อยู่เหลือหลายอยู่บ่หล่นง่ายดอก
เดี๋ยวเสียงน้ำยังแห้ง
ไฟไฟหล่นก็ได้บ้านแฮนแล้ว
เสียงยังแห้งๆว่ะ
เสียงฝน
มันรบกวน
แม่นอยู่บ่ ฝนหยังคือดังจั่งซี้
นี่นะครับ เอาอาจารย์ดึงมันซื้อสมองนะ
มา
ไหลไหลมัน อ่าแบบนี้ อาจารย์ลดลงไป
รถลงฝาย ฝายน้ำล้นครับ <laughs> หลากหล่อวะ โอ้ฝนก็ตกว่าฝน อ้าเหลืออีกกวงครับ บ่ล้นง่ายครับ มีไฟคืออ่อยไวแท้น้อนี่
นะครับ นะครับ
ปลาขึ้นปลาขึ้น
สองตัวเอง ทิ้งไม่ได้เหรอ
เหี่ยวนี่แหล้ว นี่คือมื่นเดียวล่ะ พู้นอีกทางหนึ่งเห็นแต่ไฟอยู่พู้นครับ เขาเจ้า ไททางอื่นครับ ไทเราอยู่สามคน ยังหาปลาขึ้น อย่าว่าอ่างนี่ ทางพู้นเขาหว่านเอา ทางนี้ก็สิหว่านเอาคือกันล่ะเบิ่งทรง มาชมผลงานกับผมจังหวะนี้ ไสบักโด หือบ่เป็นตุเป็นตะ อิหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ แม่งเอ้ย มื่น คือเว้าตึงบ่ ตึงบ่ หึ อิหยัง บ่ดิ้นแหน่บ่
อยู่หรือ
โอ้ยปลาบ่ขึ้น
มีครับ
บ่คือครับ คือเงียบแท้วะ
น้ำมาน้ำฟังนี่ก็ขึ้นนี่อันเดียว
แต่ว่าปีนี้ น้ำ
เบิ่งนี่น้ำกำลังมาน้ำมันไหลมา
เฮ้ยอิหยังวะ
น้ำมันไหลมา
แต่ปีนี้น้ำมาช้าแม่นซุปีนี้บล็อกล้นแล้ว คือบ่ดอก ไป กูว่าเราไปซื้อมาม่ามาต้มกินดีกว่าไป
มามาดีแล้ว
มาม่าปลากระป๋องอาหารเด็กหอ มันก็สิคักเติบโพดมาฮอดปานนี้บ่ได้หยังจักอย่าง เดี๋ยว มื้อบ่หมานก็บ่หมานอีหลีเอา เนี่ยโอม นี่ละเล่นนี่ละนี่
บ้านเลย เงินตายบ้างเลย
เดี๋ยวโบกควายนอน
ก็เป็นตัวหน่อย เพิ่มหน่อย
เอ๊ะ
นั่นนั่นโตขึ้นแล้ว
อิหยัง อิหยังอิหยัง <laughs> น้ำเลิกบ่โอ้ซุนี้เลิก อิงเครื่องแข่ง บักโอมมึงคือตั๋วกู เครื่องแข่ง เกือบเสีย เฮ้ย นั่นกูว่าแล้วตัว โอ้กูล่ะว่าสิตื้น ตัวกูคักเนาะ เฮ้ย เป็นจั่งใด เออ ว่าแม่นแต่สิบ่ติด คือว่าเดี๋ยวนี้
ได้
<laughs> เออเนาะ
ยกสากยกสากพี่น้อง
วางสมวกก่อน ห่ามึงเอ้ย
ยกได้ยกได้
ไป
ไอ้
เอ้ย
ขาดนิดนึง
โอ้ย มันค้ำแหนบค้ำเพลารถแล้ว
ยกยกครับ
บ่หมานครับ ฝายน้ำล้นบ่คือ คู่แข่งหลายโพดหวา
เนาะ นี่เป็นคนดอกมาปลาตื่นเออ
แม่นคนหลายหลายจั่งซี้ อั่น พ้อเขียดอิหยังกลางทางก็สิ เอ้อ เขียดตกใจเนาะ หงายท้อง
เด่นเอาเด่นเอาได้โอ้
เออ
โอ้โห
เออ
ทางไหม
ลิโตนรถเด้
อย่ามองไปรุ่น ลำบาก
มื้อนี้สมาชิกเราน้อยครับผม เลยเอาซาเล้งมา
ว้า
แต่น้อยก็น้อยแบบคุณภาพดอกติ มีแต่เซียน
ไหนวะ
น้ำบ่ไหล
คือเกียร์สูงเลย
ห่วยห้างทำบ่
คือเกียร์สูงอ่ะ
รถบ่คดเกียร์
โอ้
เย็น
นี่พี่ นี่มาในหูจักบอกเดี๋ยวอยู่นี่บอกตัวนึงอยู่นี่
คันแม่นใส่เบ็ดไว้เฮาหลายๆกว่านี้ปะ
ได้ ใช้เบ็ดได้แท้
ข่าวว่ารักคุ้ม นี่ถามบอกนี่ เราไหลว่าไหล
น้ำอิหยัง บล็อกน้ำคือบ่ไหล
โอ้พี่เขาปิดตั้งอยู่ไหน
โอ้ย บล็อกปิดน้ำครับ เขาเจ้ามาปิดน้ำ น้ำเลยบ่ไหล แต่พอน้ำบ่ล้นบล็อกเลย โอ้ย ยังบ่ทันท่วมไร่นาเขาเจ้าอยู่ พู้นน่ะ
เป็นไง
อิหยัง
วัน
พ้อหยัง
ยับยับ
งู อยู่บ่ เอามาแหม
จักถือว่าถือ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขา
เฮ้ย ถืกของมันอยู่ เฮ้ย ถืกอยู่
นั่นแหละเพื่อนมาพูด
<laughs> เขาบ่เอิ้นว่าเซียนตั่วหนิ
บ้า
<laughs> โอ้ย ไส โอ้ ปลาดุกพี่น้อง โอ้ ปลาดุก
หน้าดูหน้าพี่น้อง
โอ้ ดุกเว้ยโอ้
โอ้โหโอ้
สีแดงแสด ถืกซื่อใดวะหั้น
นี่เดียวเข็มเดียว
ถืกกลางโตเข็มเดียว นี่ปลาดุก โอ้ ไซส์นี่ งาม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 
ขาด
เนี่ย บ่แม่นเซียนเด้อครับนี่
อืม
ฟุกโอม
พวกครับพี่น้อง
โอมฟุก นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ปลาดุก เอ้ย คัน คันใส่เบ็ดแม่นได้หลายว่ะ อีหลีเอา ปลามัน โอ้ย ไฟเขาเจ้า ปลามันขึ้นนำอันนี้แหม
แล้วมันมันเงียบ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 
เรียบร้อยครับ ม่วน ม่วนคักดอก ปลาจั่งใดบ่ขึ้น
ปลามันกี่ที่เลย
ปลาจั่งใดบ่ โอ้
เกิน
คันว่าฝนใหม่ก็บ่แม่นนะ ไส คือบ่ อิหยังวะ ปีนี้น้ำบ่หลายอีหลี ทางน้ำเขาเจ้าปิดเบิด คันต่างไร่ต่างปล่อยเนาะ ป่านนี้คือสิล้นล่ะ แต่เขาเจ้า อั่น น้ำอยู่ไร่นาเขาเจ้าก็บ่ทันนี่ดอกหวา ยังบ่ทันพอท่วมอยู่ เป็นใดเป็นใด
โอ้ยปลากระเดือ สาวน้อย เดือดน้อยสาวน้อย
มันปลากระเดิด
เอ้ย เห็นได้หลายครับ
เอ่อ เรา เราจะเอาปลา โอ๊ย ตัวน้อยโพด เออ เออ ปล่อยซะ ปล่อยซะ
เราจะปล่อยครับ
มันตัวน้อยโพดน่ะ ปลาน้อย ปลาน้อย
แล้วไปที่เดือดเราก็
เฮ้ย ฝนคือเริ่มแรงกว่าเก่าวะ
หายเอ้ย
อิหยัง
บอกว่าสิไป จะหน่อย
แม่นบ่ว่าสิปล่อย
ไม่ได้ฝ่ายแพ้แล้วครับ
ว่าแม่นว่าสิจับเดะว่าหั้น ปลาน้อยครับ ปลาน้อย มันกินบ่ทันแซ่บดอก มันบ่คูแข้ว
อีกสองบล็อกเท่านั้นครับ รุ่นว่าสิไหลหรือว่าไหล
หากินเที่ยนี้คือสิบ่หมานแท้น้อ บ่หมานครับมื้อนี้ มิดสิหลี มื้อนี้เราเดินเกิม ไอ้ เดินเกิม เดินเกมผิดครับผม คันแม่นใส่เบ็ดนี่คือสิได้หลายอยู่ครับ แต่มื้อนี้เราก็กะว่ามาไต่ปลา นั่นล่ะครับสภาพอย่างที่เห็นฝนตกครับ ฝนตกเอาหัวค่ำ ก็ว่าปลาสิตุ๊บตับตุ๊บตับ ปลาขี้ถี่ เจ้าเอามาตันน้ำดอก อื้อ สตาร์ทรถก่อน นี่ก็สำเร็จไปแล้วระยะหนึ่งครับ เอียนน้อยกับปลาดุกตัวหนึ่ง ให้หน่อยกะว่ามันได้จัก โอ้ จักโตสองโตเนาะ
ถ้าบนน้ำรถอะไรอ่ะ
อะไร
จักโตสองโตนี่แซ่บเลยเดะ
พูดนะ
วะ
นี่ล่ะครับผม
เอาเงี้ยมีสวย
การหากินครับ
มาแล้ว
มื้อหมานก็หมานครับ มื้อบ่ได้หยังก็เลยก็มีครับ
แม่บอกเอียนไหม ห้าคอหลายเลยให้นั่น
ไคอยู่ว่างหั้น อั่น โอมฟุกเขาเจ้าก็แทงได้ครับแทงปลาดุก
บาทพวกเนาะ เห็นโตกระแทก
โอม โอมบาทฟุก
เอาเจ้าเดียวพี่น้องอยู่นิ่งๆ
บ่ น้ำบ่ไหลครับ คือเก่าครับ บล็อกหลายซื่อซื่อครับ เพิ่นอยู่ทางใหญ่ ทางนี้เขาเจ้าก็บ่ บ่ บ่ค่อยได้ปิดบล็อกไว้เดะ แต่ว่าน้ำ น้ำมันบ่ทันพอล้นแหม น้ำบ่ทันพอล้น เลยบ่ค่อยไหล
เว้ยล่ะ ไปไหน
ที่เก่าครับ ยามวนครับผม
มาท่องตัวนั้น
อืม มิดแท้วะ ได้บ่
น้ำมองน้ำไหลจากเนี่ย
ไม่เบิกไม่เบิก
กำลังมานะกำลังมา
ผิดแผน
ไปสามบอกเขาก็ถอยเลย ขึ้นเลย
เตรียมแห เตรียมแห
โอ้ น้ำไอ้แห้งผมจะแห่ไปเลย แห่ไปน้ำแห่มาท่าน
เราบ่มีเ
คือว่าตำบ่ ซูนพอหน่อยบ่ดิ
จุดๆวะ บัวระ ปลาบึกตัวนั้น
โอ้ น้องเอ้ยมาอย่างลูกเอ้ยลูก
ไปยังไง
น้ำน้อย
โอ้
นี่ก็ว่าสิหมาน
นี่แม่ นี่แม่ โอ้ยสักว่างว่า
มันก็น้อยคักโพด
โดนรอบก็แม่ห่างว่าถึงแม่นี่แม่ นี่แม่โอ้ย
ปลา
โอ้
แห
ยอะไร
แหบ่เคยถือปลาใหญ่เลย ว่าแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมัน ไปลงไป
ว่าแล้วว่าบ่แม่นเซียนโอมนี่ โอมบาทฟุกครับ
ขนาดนี้ร้านนี้เนี่ยปลาน้อยเพื่อนเนี่ย
นั่นอีกตัวหนึ่ง
เข้าไป
บ่แม่นครับบ่แม่นเซียนโอมครับโอมบาทฟุกครับ
พี่น้องครับบาดทุกมาเดียว
โอมบาทฟุก ไปหมานวะ กูเบิ่งทรงคือสิคือสิได้ปลาอั่นอันซุ่มตัววังหันนั่นล่ะ <laughs> โอ้ยมึงก็มึงก็คือบ่นอนเอาโลดเพิ่นปานนั้น นั่งหว่านแห ตามบ่ นี่ครับมาได้ฉายาใหม่เลยครับผม
ประมาณไปมิตรปลาหน่อยปลาเนี่ยจะรีบแม่ไป
แม่นอีหลีครับ
ปลาไงไปไปเยอะ
โอมบาทฟุก ฟุกปลาดุกตัวหนึ่ง
ไปไปลงพี่น้องปลาไงลง
เรียบร้อยครับ บล็อกนี้ครับ มิดครับ
สามโถถึงไหนสี่โถแล้ว อ่า บาทสามบาทสี่เลย เอาไม่ได้แค่นี้ปล่อยมันคือ
มันเป็นซีฟหมดดิเฮ้ยแต่ว่าฝั่งนี้น้ำคือหลายอะวะ
แต่ยังมามันไม่บอกหนึ่งไหนบอกหนึ่ง
เป็นเป็นเป็นตะปาเป็นตะปาบืนอยู่ดิ
โคขึ้นรถ
ไปบ่
ไป ไปดูบล็อกต่อไป
เอ๊ะ เรียบร้อยครับผม ฝนตกแห้งครับเข้าบ้านแล้วครับผม โอ้นี่มากับทีมงานสามคนครับ พอกับเซียนแบนครับ เซียนแบนแล้วก็ ผมบาดพุกครับ ฝนตกแห้งครับ ได้ปลาดุก กับเอียนน้อยตัวหนึ่ง แต่ว่าผมก็สิบ่ได้เฮ็ดกินดอกติบ่ทันได้เฮ็ดกินเดี๋ยวนี้ดอก นี่ก็มืดค่ำแล้ว จริงๆก็ ว่าว่าสิถ่ายหลายกว่านี้อยู่ ฝนตกแห้งครับผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย เดี๋ยวนี้ก็ฟ้าขึ้นกล้องหน้าโอ้ หลายครับ แต่เอาบ่ได้ครับมื้อนี้บ่หมาน นั่นแหละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ